สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับผม เปลี่ยนด้านกันมั่งเดี๋ยวเจอไอ้เบื่อกัน เปิดมาถึงเปิดเจ็บ นอนอยู่นี่ นั่นตัวนี้ ได้ไหมไม่ทันว่ะ มึงยิงซ้อนได้ทัน
Hilft mir irgendwer, ihr müsst mir helfen!
ยังเคยช่วยกูไม่ว่ะ เรียบร้อยไปนึง
Scheiße, helft mir!
ไม่ว่าไม่เคย เปิดไม่วะ
Werfe Handgranate!
ร้อยเปิดร้อย เดี๋ยวเราวางล่างไง ไปไปไป บุกไอ้เพื่อนบุก เห็น ได้ตัวเดียว วิ่งผ่านเม็ดวิ่งผ่านกันเม็ด ยิงยิงยิงมั่วไปก่อน เฮ้ยเพื่อนนอนอยู่ตั้งหลัง เดี๋ยวแป๊บเดียวเพื่อนพลัดลงแล้ว มาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว ไอ้ปันนี้ต้องเจอไม้เสียปี้ปันนี้ บันไซ ตายโอ้งมึง ว่างไปเปลียวดีนัก เฮ้ย ยิงอะไรของกูนี่ ยิงไปเปิดยิงไปกูคำไม้กูคำไม้ ยิงไม่ทันในตัวนั้น เลือดไม่เต็มกันกู ร้อยเปิดร้อย
Munition, hier!
ระเบิดไปขอนำรองเติมยาแล้วปลอม เห็นไกลๆ แป๊บแป๊บเพื่อนแป๊บ เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยแป๊บเดียว
Ich lass dich nicht sterben.
มาแล้วกูมาแล้ว ลุกขึ้นมาเพื่อน ยัง บ้า เลยกูไม่เห็นวะ ช่วยตี้เพื่อนช่วยตี้ช่วยตาช่วย มาแล้วมาแล้ว thank you thank you my friend อังกฤษก็มา นั่น ไปไหนอ๋อลาว อย่างตัวซ่อน โอ้ซ่องตัว จัดการมันเปื่อน
Sanitäter!
รับมาช่วยกูกันนั้น
Hilft mir irgendwer, ihr müsst mir helfen!
เปือนไอ้เปือน มึงรับมากูก่อน เปือนนี่กูนอนอยู่นี่
Ich brauche Sanitäter!
ไอ้เปือนไม่ตุ่มกูแล้วเปือนตุ่มกูแล้ว มาแล้วไม่มาแล้ว
Hilfe!
ไม่มาแล้ว ตายก็ได้กู เกิดไม่ลาว ข่าวไหม อันนี้เป็นโหมด Conquest นะครับเป็นโหมดยึดจุด เป็นหัวเว็บ เคยได้จุดมากว่าก็หนาไป เฮ้ยได้ตัวหนึ่ง จัดมันเปื่อนจัดมัน ทีมเราโหดนะทีมนี้ มาเป็นทีมเล่นกันเป็นทีมเนี่ยมันร้อยแบบนี้ เลยไม่เลยระเบิดไปก่อน โอ้ อย่าตาปีจีกันนะ ไปไหมเพื่อน ร้อยเพื่อนเปิดแล้วกูตาม เพื่อนตายเดี๋ยวกูจัดการให้เพื่อน ตายเอา ได้ตัวเดียวเหรอ เพื่อนรับมาช่วยกูก่อน อย่าตุ่มกู ขอบคุณมาก บุกไปเพื่อน ก้าวไปก้าวไป เอาเพื่อนตายเดี๋ยวกูจัดการให้เพื่อนแป๊บเดียวเอานาย เอามึงชอบอยู่ตรงนั้น กิ่งไม้บังกูเลยเมน เพื่อนเจอกูได้ไหมวะโอ้โดวิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว Thank you Thank you my friend ไปไหนได้บ้านอ๋อตายวงแล้ว ยิงมั่วไปก่อน มันได้เจ้ยตัวนึง จัดมันเปื่อน ได้มาหนึ่งหัว อย่างเลยไหม เช็คแลดีเช็คแลดี ทีมเล่นดีว่ะ ในรูมันต้องยั่ง ระวังมันว่าเปื่อนในรูสองเข้านี้ อันนั้นมันยิงแล้วมันยิงแล้ว ยิงมั่วกันนี่กู รองในดูนัด อย่างเลยไหมเช็คแลก่อน ยึดได้แล้วจุดเด ยิงซ้ำยิงซ้ำ อย่าให้มันออกมา วิ่งไม่เล่เลยนี่ เว้ยลาวนี่
Sanitäter!
กัวเอ็กนี่ มันเจ็บหมด กัวเอ็กเนี่ยนี่
Helft mir!
ตายวงเม็ดเพื่อนเรา จัดมันเพื่อนจัดมัน เออร้อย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  สุดยอดไปเลยเพื่อน โอ้อย่างเลยลาวนู้ เอาเพื่อนเอาเดี๋ยวกูกำไม้ตรงนี้ ไปไปก้าไปก้าไป กูกำไม้กูกำไม้ ยิงแฟก่อน อันจุดเกิดอันจุดเกิด ยิงตุ่มก่อน ว่าปลื้อต่อลาเปื่อน
Nimm die Munition hier!
เอาปลื้อต่อ เปลี่ยนไปหมดแล้วไปกันว่ากูอยู่ใจลาว ไปว่ากูไม่อยู่แล้ว อยู่คนเดียวตายแบบเรา รอกูกันเปลี่ยน ไปจุดซี มี5จุดนี่เรายึดเม็ด เหลือจุดสี่จุดเดียว ทีมดีทีมดี กูกำลังวิ่งไปเปลี่ยนกล่าวแป๊บ ได้ยินเสียงตีนกลางกว้านี่อยู่ไหนวะ กูได้ยินนี่ นั่นนั่นแหม่เอ้ยสองตัว จัดเปรต ยิงไม่ตั้นกู ไม่ไก่ช่วยได้ เกิดไหม12ตาย3 จัดมันเปื่อน หยุดไอเม็ด หยุดไอเม็ด อย่าให้มันได้เกิด อันนั้นแป๊บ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 ไม่ตันไม่ตันโผล่มาโผล่มาโผล่มา ต้องเจอกูนี่ อย่าเปรี้ยวตีลัง อย่างเลยไหมเช็คเลยดีเพื่อน ปูพรมเลยปูพรม ไม่นี่ยอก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  ยิงเทศเลย จุดบีทุกยึดว่ะ วิ่งก้าไปเลยที่ อย่างไกลไหมวะ เช็คเลยดิเพื่อน อ๋อนี่เพื่อนเรากูนึกว่าเสียงตีนใคร อันนั้น อย่าเปลี่ยวอย่าเปลี่ยวอย่างเลยไหม เปรี้ยวกูเช็คไอดีก่อนเดี๋ยวตกเหลากู ยิงคำไปเพื่อนยิงคำไว้ นูเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วนู่นไอ้บ้าวันวิ่งไปแล้ว ยังไม่เพื่อน ระเบิดไปก็นำร้อง หันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยติดวิ่งติดก่อนนี่ เนี่ยจริงกับก่อนที่นั้น ชาติตายกู มันไกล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 ต้องโดนต้องโดนเออ ก็ยายสิถ้าว่ากูไม่ก่อยดวกนี่เลือดไม่เต็มซะ ไม่ก่อยโจ้ไป มาเพื่อนกูกลับไม่คน อ๋อตายแล้วเพื่อนตายแล้วนึง ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นั่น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 ไม่โดนสักเม็ด มาเพื่อนกูมาช่วยเองไอ้บ้ามันไม่ช่วยไม่ปลื้มกูช่วยเอง เซกเตอร์อาร์ติเลอรี่ลง อันนี้เป็นกล้องทีมเรานะถ้าว่าขึ้นสีฟ้านี่กล้องทีมเรา เอา ลาว ไอ้เปรตนี่ลาว เนี่ยกว่าเอ็กนี่กาว่าลาว
Bin getroffen. Brauche Sanitäter.
เพื่อนช่วยกูที่ช่วยได้ไหมวะ ตีลงนี้ตึงนี้ ช่วยญาติกูเลยแล้ว เอาตายวงเม็ดเพื่อนเรา
Ich brauche Hilfe.
อยู่ไรอะกูกันนั้น ตาย ตายวงญาติเพื่อน เอาไหมเกิดจุด B ไปจุด C จุด C ทุกยึดไม่ได้ เข้าไปเพื่อน ยังไม่เลยที่ ร้อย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  เช็คเลยข้างหลัง นั้น ร้อยเพื่อน เสียงร้องน่าเอ็นดูนะ จุดๆก่อน โอเคไปต่อได้
Irgendwelche Befehle, Feldwebel?
รีเควสที่เพื่อน เราไปจุดไหนอะไรเป็นปลือ ได้ไม่ไปมั่วกัน ขึ้นไม่ก่อยได้เว้ยติด โอ้ควันเฟนเลยได้ไหมเลยยิงมั่วไปก่อนกู ยิงมั่วไปก่อน โซกนะมีนะมีคน ยิงมั่วไปก่อน เพื่อโดน เอาเพื่อนมึงก้าวกูก็ก้าว นั่น กูยิงมั่วไปกันนี่เลยไม่ใช่ควันเป็น เลยอยากแท่งไฟ หนอไม่ใช่แท่งไฟเลยแท่งไอ้ ลูกปืน ร้อยร้อยเพื่อนร้อย ถล่มมัน ปูพรมครับแบบนี้ต้องปูพรมไปก้าวไปเลยซ่องตั้งมึงไปซ้ายกูไปขวา ไปก้าวไป กูเบื่อบาปก่อนยินนี้โอ้วิ่งติดละลาว ตาย ลาวตกซอดละลาว
Hallo?
โอ้เพื่อน
Sanitäter?
เดี๋ยวนี้ มองกูก่อนนี่กูอยู่ข้างหลังมึงกูอยู่ติดตีนมึงนี่เพื่อน มึงไปไหนไปไหนลบมาก่อน อ๋อเล่นแล้ว สองตัวเพื่อน
Hilft mir irgendwer, ihr müsst mir helfen!
อ๋อตายองปอด ตายแล้วกูกัน เกิดไม่ลาว ไปเพื่อนก้าวไป ยึดในเม็ดยึดในเม็ด
Ich versuch's mit der Granate!
ควันมาจัดเลยยากู คุยเร็วคุยเร็วอ๋อยิงติดรอดลาวยิงไม่รอดลาว เอาจนได้กู ข้างบนข้างบนบนนั้นบนนั้น นั้น คุยนัวคุยนัว แม่เอ้ยอยากตามนัดตกว่าตายองค์พอดี เคลียร์ จบเกมครับ เอาครับผมถ้าว่าตกใจสนุก ผมปากผิดพลาดประการใดก็ไปด้วยถ้าเปิดเพลกาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมกันนะ ได้ผมได้เป็นกำลังใจเราเลยได้ตามเรานะได้ให้เปิดเปื่อนเลขกับเรา กันนั้นเดี๋ยวตากันลาวนะคลิปหน้า เดี๋ยวผมคอย เล่นให้ฟังให้ชมให้เลขกับเราครับผมสวัสดีครับ